สวัสดีค่ะ นำเสนอประกันสุขภาพของหญิง 45 ปีนะคะ มีความคุ้มครองชีวิตที่ 100,000 บาทค่ะ ความคุ้มครองชีวิต 100,000 บาทเนี่ยจะจ่ายที่ 20 งวดนะคะ คุ้มครองถึง 99 ปี วงเงินคุ้มครองที่ 100,000 บาท แต่ลูกค้าชำระเบี้ยเพียง 53,900 บาท แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ บริษัท AIA ใจดีค่ะ ให้ผ่อนจ่ายนะคะ ปีละ 2,695 บาท แต่คุ้มครองให้ 100,000 บาทเลยนะคะ ระหว่างทางที่คุ้มครองอะค่ะ ยังมีเงินสะสมเป็นมูลค่ากรมธรรม์ไว้ให้คุณลูกค้า สามารถเบิกถอนออกไปใช้ได้โดยมีค่าธรรมเนียมการถอนอาจจะประมาณ 60 สตางค์ต่อเดือนนะคะ คุณลูกค้าชำระไป 53,900 บาทนะคะ ก็ประมาณอายุสัก 69 ปีนะคะ ก็มีมูลค่าที่พอกับต้นทุนที่ชำระไปแล้ว เพราะคนยุคหน้าเนี่ยค่ะ อายุจะยืนนะคะ ดังนั้น 6-70 เนี่ยก็ยังเป็นวัยรุ่นกันอยู่ค่ะ เนี่ยค่ะ ยิ่งมากปีไปมูลค่าค่ะ ก็จะเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ยังมีความคุ้มครองค่ะ ส่วนของค่ารักษาพยาบาลต่อปีที่ 1 ล้านบาทนะคะ ต่อครั้งก็ 1 ล้านบาทเช่นกันนะคะ เนี่ยค่ะ ต่อปี 1 ล้าน ต่อครั้ง 1 ล้านนะคะ มีส่วนของตัวชดเชยรายวันให้ด้วยวันละ 1,000 บาท ค่าดมยาสลบ 5,000 นะคะ โรคร้ายแรง 13 โรคเนี่ย จ่ายให้ 25,000 นะคะ มีค่ายากลับบ้านด้วย 1,000 บาท ดังนั้นนะคะ นอนคืนแรกก็เลยพูดง่ายๆ จ่าย 2,000 คืนต่อไปคืนละ 1,000 นะคะ ตรวจเจอโรคร้ายแรงนะคะ ระยะแรกจ่ายให้อยู่ที่ 120,000 ค่ะ ระยะลุกลามนะคะ จ่ายให้อยู่ที่ 300,000 บาทนะคะ อันนี้ก็คือรายละเอียดของกรมธรรม์ของคุณลูกค้าก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ มีมูลค่ากรมธรรม์ให้ด้วยนะคะ เนี่ยค่าห้องเนี่ย 1,500 แต่ค่าห้อง 1,500 เนี่ยแยกค่าบริการพยาบาลออกมาจ่ายตามจริง ซึ่งบางบริษัทเนี่ยก็อาจจะเอาค่าบริการรวมอยู่กับค่าห้อง คือประกันทุกบริษัทปัจจุบันจะไม่ต่างกันในด้านความคุ้มครองแล้วก็ราคา มีแต่ว่าจะเอาตัวไหนเข้าตัวไหนออกแค่นั้นเองนะคะ ส่วนค่าบริการทางการแพทย์ทาง พยาบาล ค่ายา ค่าสารอาหารทางหลอดเลือดก็จ่ายตามจริงค่ะ มีค่ายากลับบ้านให้ด้วย 20,000 บาทนะคะ ค่าหมอที่มาดูอาการ 1,000 นะคะ ทำไมค่าห้องเนี่ย ทำไมถึง 1,500 เพราะว่า ถ้าค่าห้องสูงเนี่ย ตัว ค่ายา ค่ารักษาอย่างอื่นมันจะถูกลดทอนลงนะคะ เนื่องจาก ค่าห้องเนี่ยมันเป็น fixed cost ไง เรารู้อยู่แล้วต้องจ่ายเท่าไหร่ อย่างค่าหมอเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่า DF หมออะค่ะที่มาดูอาการเนี่ยจ่ายเท่าไหร่ แต่ว่าสิ่งที่ uncontrol ก็คือพวกค่ายาค่าสารอาหารต่างๆนะคะ แล้วในส่วนของคนไข้นอกนะคะ ไม่ต้องนอนโรงพยาบาล เบิกได้ก็มีผลตรวจเลือดเอ็กซเรย์ก่อนและหลังเข้าพักรักษาตัวในโรงพยาบาล 30 วันก็เอาบิลมาเบิกถ้าหลังจากนั้นมีการนอนโรงพยาบาลนะคะ ค่า รักษาพยาบาลหลังจากนอนโรงพยาบาลแล้วหมอเรียกมาดูอาการอีก 2 ครั้งนะคะ เบิกได้ตามจริง อีก 2 ครั้งอะค่ะ ภายใน 30 วัน อุบัติเหตุฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงแรกก็จ่ายตามจริง ค่าเวชศาสตร์ฟื้นฟูหลังการเข้าพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยนะคะ คือนอนโรงพยาบาลแล้วค่ะ แล้วก็กลับไปบ้านต้องมาฟื้นฟูทำกายภาพบำบัดก็เบิกได้ 2 ครั้งต่อปี จ่ายตามจริงค่ะ อันนี้ไม่ต้องนอนนะ ฝั่งเนี้ยฝั่งขวามือไม่ต้องนอนนะคะ มีค่าล้างไตผ่านทางเส้นเลือด ค่ารังสีรักษา ค่าเคมีบำบัด ค่ารถพยาบาลฉุกเฉิน ค่าผ่าตัดเล็ก เหล่านี้จ่ายตามจริงให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ ตามนี้เลยค่ะ รวมถึงพวกค่ารถ ambulance ด้วยนะคะ ก็จ่ายให้ ตามจริงเลยนะคะ 13 โรคเนี่ย ถ้านอนโรงพยาบาลด้วย 13 โรคจะจ่ายเพิ่มให้อีก 25,000 บาท ก็มีกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลัน เนื่องจากขาดเลือด โรค หลอดเลือดสมองแตกหรืออุดตัน การผ่าตัดเส้นเลือดเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจ การผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะหรือปลูกถ่ายไขกระดูก โรคไวรัสตับอักเสบรุนแรง โรคเยื่อหุ้มสมองและไขสันหลังอักเสบจากเชื้อแบคทีเรีย แผลฉกรรจ์ไฟไหม้ระดับ 3 ภาวะโคม่า สมองอักเสบจากเชื้อไวรัส การผ่าตัด ลิ้นหัวใจโดยวิธีการเปิดหัวใจ การผ่าตัดบาดเจ็บศีรษะอย่างรุนแรง การผ่าตัดเส้นเลือดแดงใหญ่เอออร์ตา โรคคาวาซากิที่ทำให้เกิดโรคแทรกซ้อนของหัวใจค่ะ อันนี้นะคะ มีค่ายาค่าดมยาสลบเนี่ยก็จ่ายให้ 5,000 ด้วยนะคะ แล้วนอนทั่วไปก็จ่ายให้ที่ 1,000 บาทต่อคืนนะคะ ก็จะมีในส่วนของโรค ร้ายแรงให้ด้วยนะคะโรคร้ายแรงเนี่ยคือเป็นระยะลุกลามจ่ายให้ 300,000 ค่ะแต่ถ้าระยะเริ่มต้นเนี่ยจ่ายให้ก่อนที่ 120,000 นะคะ 40% ของ 300,000 ก็ 120,000 ค่ะลุกลามจ่ายให้อีก 300,000 เป็นต้นนะคะอันนี้คือแผนที่นำเสนอคุณลูกค้าก็ตกปีละ 30155 เท่านั้นเองนะคะแล้วของเราก็ยังมีส่วนของ โรค ร้ายแรงนะคะ จะจ่ายให้เป็นวงเงิน 2 เท่าของค่ารักษาพยาบาลคือจากที่จ่ายแค่ 1 ล้านบาทต่อปีใช่ไหมคะก็จะจ่ายให้ 3 ไม่ใช่ 2 ล้านนะคะจะจ่ายให้ 2 ล้านบาท 4 ปีนะคะ 4 ปีกรมธรรม์โดยเบี้ยประกันเก็บเท่าเดิมนะคะก็จะมีในส่วนของกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันนะคะ โรคหลอดเลือดสมองแตกหรืออุดตันการผ่าตัดเส้นเลือดเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจโรคมะเร็งระยะลุกลามการผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะหรือปลูกถ่ายไขกระดูกการผ่าตัดเส้นเลือดแดงใหญ่เอออร์ต้า 6 โรคนี้ก็คือ เพิ่มวงเงินค่ารักษาพยาบาลให้ค่ะจาก 1 ล้านนะคะ 1 ล้านเป็น 2 ล้านบาท 4 ปีกรมธรรม์เห็นไหมคะต่อให้เป็นโรคร้ายแรงนะคะบริษัทก็ไม่ยกเลิก กรมธรรม์ลูกค้าเลยค่ะอันนี้ก็คือเป็นความดีของบริษัท AIA นะคะที่ดูแลคุณลูกค้า จริงๆค่ะ ถ้าคุณลูกค้ามีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็ สอบถามเพิ่มนะคะเดี๋ยวจะดูส่วนลดให้คุณลูกค้านะคะว่าถ้า ลดแล้วอะค่ะ จะเหลือประมาณเท่าไหร่นะคะ จะได้สบายใจวางแผนงบ การจ่ายเนาะบางคนซื้อโควิดไป9ฉบับโหถ้าอย่างเงี้ยซื้อไอตัวค่ารักษาพยาบาลดีไหมอะเนาะ อันนี้มันจ่ายแบบได้ทุกโรคไงแต่ ตัวนั้นอะประกันโควิดก็ได้แค่โควิดเนาะแต่ตัวนี้มันได้ทุกโรคเลยอะค่ะก็เลยคิดว่า ซื้อไอตัวค่ารักษาพยาบาลปีหนึ่งอะตีไป 30,000 กว่าๆเนี่ยเดือนหนึ่งก็ประมาณ 2,000 กว่าบาทน่าจะ โอเคกว่าไหมคะค่ะเนี่ยค่ะคุณลูกค้าจาก 30,000 กว่าเหลือ 26,000 เอ้ย 28,648 บาทนะคะลดราคาแล้วนะลดไป 1,467 บาทเลยนะคะคุณลูกค้าเนี่ยค่ะ 28,648 นะคะ จาก 30115 ค่ะ 30115 หาร 12 นะคะ ตกเดือนละ 2,509 บาท 58 สตางค์ค่ะ 30115 คูณ .09 ถ้าจ่ายเป็นรายเดือนตก 2,710 บาท รายปีก็จะประหยัดเงินนะคะ ทางนี้ก็อยู่ที่เงินในกระเป๋าของคุณลูกค้าค่ะ ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ค่ะ ในอนาคตถ้าสมมุติว่า คุณลูกค้ามีรายได้มีอะไรมากขึ้นนะคะ ก็อยากจะปรับได้ค่ะ แล้วแผน ประกันของเราอะค่ะ จะมีแผน 5 ล้านนะคะ 5 ล้านเนี่ย ค่าห้องอยู่ที่ 3,000 ของคุณลูกค้าก็ตกที่ 35,615 บาท ได้วงเงินค่ารักษา 5 ล้านต่อปีค่ะ แล้วก็ ค่าห้องอยู่ที่ 3,000 นะคะ วงเงิน 15 ล้าน 15 ล้านค่าห้อง 6,000 นะคะ ก็ตกแค่ 50,715 บาท แต่ได้ รับการรักษาวงเงิน 15 ล้าน คุ้มครองโรคร้ายแรงที่วงเงิน 30 ล้าน 14 ปีเลยนะคะ แล้วก็วงเงิน 25 ล้านนะคะ 25 ล้านเนี่ย ค่าห้อง 9,000 ต่อคืนนะคะ เบี้ยประกันตกแค่ 61,415 บาท แต่ได้วงเงินค่ารักษาตั้ง 25 ล้านนะคะ แถมมีค่ารักษาแบบคนไข้นอกให้ด้วย ครั้งละ 2,000 บาทนาน 30 ครั้งด้วยค่ะ รวยรวยไม่เจ็บ ไม่จน ไม่ไข้ ไม่ติดเชื้อโควิดนะคะ